ต่อไป ในโหมดของ การตั้งค่าการจ่ายน้ำ นะครับ ฟังก์ชันของการตั้งค่าการจ่ายน้ำจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ปุ่มนะครับ คือโหมด up และ down นะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีการตั้งค่าการจ่ายน้ำนะครับ กดโหมดแช่ไว้ จนกว่าหน้าจอจะขึ้น CH1 เดี๋ยวอีกครั้งนะครับ กดโหมดแช่ไว้จนกว่าจะขึ้นหน้าจอ CH1 แล้วปล่อยมือนะครับ กดปุ่ม up เป็นลักษณะของการเพิ่มเวลาในการจ่ายน้ำที่โชว์อยู่นี่คือ 11 วินาที นี่คือ 12 วินาทีนะครับ เวลาลดน้ำก็คือกดปุ่ม down ลดเวลาในการจ่ายน้ำ โอเคนะครับ พอเราได้เวลาตามที่เราต้องการแล้ว ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 35 วินาทีจะกลับสู่เวลาโดยที่ไม่ต้องเซฟนะครับ ตัวแผงวงจรจะทำหน้าที่เมมการจ่ายน้ำไว้เลย ครับ ต่อไป Channel ที่ 2 กดโหมดเข้าไป CH1 CH2 CH2 เป็นลักษณะของการแถมน้ำให้ตั้งค่าไว้ที่ 0 CH3 เป็นลักษณะของการแถมเงินตั้งค่าไว้ที่ 0 CH4 เป็นเวลาในการเปิดไฟตอนเย็น CH5 เป็นเวลาในการปิดไฟตอนเช้า ทั้งหมดนี้คือวิธีการใช้และวิธีการต่อของแผงวงจร OAWC ขอบคุณครับ